ต้านทานให้แก่สัตว์ทำให้สัตว์โตเร็วลดโอกาสป่วยลดกลิ่นเหม็นได้อย่างดีแจกฟรีเพื่อเป็นโอกาสของเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนเพียงโทรมาฝากเสียงของท่านไว้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ บอกชื่อที่อยู่และบอกชนิดที่ต้องการทดลองเพื่อเกษตรกรปลูกพืชมีสามชนิดทั้ง เอ็ม จี แอล ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียร์และเพื่อเกษตรกรเลี้ยงสัตว์มีหนึ่งชนิดคือ เอ็ม จี แอล ผงซุปเปอร์แต่ละชนิดจะมีค่าจัดส่งชนิดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับท่านพิสูจน์เองขอเชิญพิสูจน์ได้เพียงโทรฝากเสียงที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกษตรทีวีขอแนะนำเกษตรชีวภาพปลอดภัยด้วยนวัตกรรมจุลินทรีย์ เอ็ม จี แอล เพื่อลดละเลิกใช้สารพิษสารเคมีที่ปนเปื้อนในพืชผักสารชีวภาพบำรุงพืช เอ็ม จี แอล ฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโตของพืชใช้ได้ทุกฤดูกาลเหมาะกับพืชทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษชีวิตยืนยาวสารสกัดชีวภาพต้านลาแบคทีเรีย เอ็ม จี แอล ฝาน้ำเงินป้องกันและรักษาโรคพืชที่เกิดจากแบคทีเรียเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมีฤทธิ์เป็นกรดสูงมีกลิ่นฉุนที่แมลงไม่ชอบยับยั้งไข่หนอนไม่ฟักเป็นตัวผงจุลินทรีย์ชีวภาพกำจัดเชื้อโรคในดินและน้ำ เอ็ม จี แอล ตราเคลียช่วยฟื้นฟูสภาพทรุดโทรมของต้นกล้าพืชและกำจัดเชื้อโรคในดินป้องกันและกำจัดแบคทีเรียในน้ำช่วยเร่งการย่อยสลายของเสียกำจัดกลิ่นกำจัดสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินแพลงก์ตอนลดปัญหารุนแรงของโรคในน้ำกำจัดแอมโมเนียไนไตรท์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วและขอแนะนำผงจุลินทรีย์ทดแทนสารเร่งสัตว์โตผงจุลินทรีย์ชีวภาพบำรุงสัตว์ เอ็ม จี แอล ตราซูเปอร์เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหารผลิตสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์และควบคุมเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารและเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่สัตว์ทำให้สัตว์โตเร็วลดโอกาสป่วยลดกลิ่นเหม็นได้อย่างดีแจกฟรีเพื่อเป็นโอกาสของเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนเพียงโทรมาฝากเสียงของท่านไว้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ บอกชื่อที่อยู่และบอกชนิดที่ต้องการทดลองเพื่อเกษตรกรปลูกพืชมีสามชนิดทั้ง เอ็ม จี แอล ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียร์และเพื่อเกษตรกรเลี้ยงสัตว์มีหนึ่งชนิดคือ เอ็ม จี แอล ผงซุปเปอร์แต่ละชนิดจะมีค่าจัดส่งชนิดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับท่านพิสูจน์เองขอเชิญพิสูจน์ได้เพียงโทรฝากเสียงที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกษตรทีวีขอแนะนำเกษตรชีวภาพปลอดภัยด้วยนวัตกรรมจุลินทรีย์ เอ็ม จี แอล เพื่อลดละเลิกใช้สารพิษสารเคมีที่ปนเปื้อนในพืชผักสารชีวภาพบำรุงพืช เอ็ม จี แอล ฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโตของพืชใช้ได้ทุกฤดูกาลเหมาะกับพืชทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษชีวิตยืนยาวสารสกัดชีวภาพต้านลาแบคทีเรีย เอ็ม จี แอล ฝาน้ำเงินป้องกันและรักษาโรคพืชที่เกิดจากแบคทีเรียเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง มีฤทธิ์เป็นกรดสูงมีกลิ่นฉุนที่แมลงไม่ชอบยับยั้งไข่หนอนไม่ฟักเป็นตัวผงจุลินทรีย์ชีวภาพกำจัดเชื้อโรคในดินและน้ำ เอ็ม จี แอล ตราเคลียช่วยฟื้นฟูสภาพทรุดโทรมของต้นกล้าพืชและกำจัดเชื้อโรคในดินป้องกันและกำจัดแบคทีเรียในน้ำช่วยเร่งการย่อยสลายของเสียกำจัดกลิ่นกำจัดสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินแพลงก์ตอนลดปัญหารุนแรงของโรคในน้ำกำจัดแอมโมเนียไนไตรท์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วและขอแนะนำผงจุลินทรีย์ทดแทนสารเร่งสัตว์โตผงจุลินทรีย์ชีวภาพบำรุงสัตว์ เอ็ม จี แอล ตราซูเปอร์เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหารผลิตสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์และควบคุมเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารและเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่สัตว์ทำให้สัตว์โตเร็วลดโอกาสป่วยลดกลิ่นเหม็นได้อย่างดีแจกฟรีเพื่อเป็นโอกาสของเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนเพียงโทรมาฝากเสียงของท่านไว้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ บอกชื่อที่อยู่และบอกชนิดที่ต้องการทดลองเพื่อเกษตรกรปลูกพืชมีสามชนิดทั้ง เอ็ม จี แอล ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียร์และเพื่อเกษตรกรเลี้ยงสัตว์มีหนึ่งชนิดคือ เอ็ม จี แอล ผงซุปเปอร์แต่ละชนิดจะมีค่าจัดส่งชนิดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับท่านพิสูจน์เองขอเชิญพิสูจน์ได้เพียงโทรฝากเสียงที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกษตรทีวีขอแนะนำเกษตรชีวภาพปลอดภัยด้วยนวัตกรรมจุลินทรีย์ เอ็ม จี แอล เพื่อลดละเลิกใช้สารพิษสารเคมีที่ปนเปื้อนในพืชผักสารชีวภาพบำรุงพืช เอ็ม จี แอล ฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโตของพืชใช้ได้ทุกฤดูกาลเหมาะกับพืชทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษชีวิตยืนยาวสารสกัดชีวภาพต้านลาแบคทีเรีย เอ็ม จี แอล ฝาน้ำเงินป้องกันและรักษาโรคพืชที่เกิดจากแบคทีเรียเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมีฤทธิ์เป็นกรดสูงมีกลิ่นฉุนที่แมลงไม่ชอบยับยั้งไข่หนอนไม่ฟักเป็นตัวผงจุลินทรีย์ชีวภาพกำจัดเชื้อโรคในดินและน้ำ เอ็ม จี แอล ตราเคลียช่วยฟื้นฟูสภาพทรุดโทรมของต้นกล้าพืชและกำจัดเชื้อโรคในดินป้องกันและกำจัดแบคทีเรียในน้ำช่วยเร่งการย่อยสลายของเสียกำจัดกลิ่นกำจัดสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินแพลงก์ตอนลดปัญหารุนแรงของโรคในน้ำกำจัดแอมโมเนียไนไตรท์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วและขอแนะนำผงจุลินทรีย์ทดแทนสารเร่งสัตว์โตผงจุลินทรีย์ชีวภาพบำรุงสัตว์ เอ็ม จี แอล ตราซูเปอร์เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหารผลิตสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์และควบคุมเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารและเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่สัตว์ทำให้สัตว์โตเร็วลดโอกาสป่วยลดกลิ่นเหม็นได้อย่างดีแจกฟรีเพื่อเป็นโอกาสของเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนเพียงโทรมาฝากเสียงของท่านไว้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ บอกชื่อที่อยู่และบอกชนิดที่ต้องการทดลองเพื่อเกษตรกรปลูกพืชมีสามชนิดทั้ง เอ็ม จี แอล ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียร์และเพื่อเกษตรกรเลี้ยงสัตว์มีหนึ่งชนิดคือ เอ็ม จี แอล ผงซุปเปอร์แต่ละชนิดจะมีค่าจัดส่งชนิดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับท่านพิสูจน์เองขอเชิญพิสูจน์ได้เพียงโทรฝากเสียงที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกษตรทีวีขอแนะนำเกษตรชีวภาพปลอดภัยด้วยนวัตกรรมจุลินทรีย์ เอ็ม จี แอล เพื่อลดละเลิกใช้สารพิษสารเคมีที่ปนเปื้อนในพืชผักสารชีวภาพบำรุงพืช เอ็ม จี แอล ฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโตของพืชใช้ได้ทุกฤดูกาลเหมาะกับพืชทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษชีวิตยืนยาวสารสกัดชีวภาพต้านลาแบคทีเรีย เอ็ม จี แอล ฝาน้ำเงินป้องกันและรักษาโรคพืชที่เกิดจากแบคทีเรียเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมีฤทธิ์เป็นกรดสูงมีกลิ่นฉุนที่แมลงไม่ชอบยับยั้งไข่หนอนไม่ฟักเป็นตัวผงจุลินทรีย์ชีวภาพกำจัดเชื้อโรคในดินและน้ำ เอ็ม จี แอล ตราเคลียช่วยฟื้นฟูสภาพทรุดโทรมของต้นกล้าพืชและกำจัดเชื้อโรคในดินป้องกันและกำจัดแบคทีเรียในน้ำช่วยเร่งการย่อยสลายของเสียกำจัดกลิ่นกำจัดสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินแพลงก์ตอนลดปัญหารุนแรงของโรคในน้ำกำจัดแอมโมเนียไนไตรไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วและขอแนะนำผงจุลินทรีย์ทดแทนสารเร่งสัตว์โตผงจุลินทรีย์ชีวภาพบำรุงสัตว์ เอ็ม จี แอล ตราซุปเปอร์เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหารผลิตสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์และควบคุมเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารและเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่สัตว์ทำให้สัตว์โตเร็วลดโอกาสป่วยลดกลิ่นเหม็นได้อย่างดีแจกฟรีเพื่อเป็นโอกาสของเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนเพียงโทรมาฝากเสียงของท่านไว้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ บอกชื่อที่อยู่และบอกชนิดที่ต้องการทดลองเพื่อเกษตรกรปลูกพืชมีสามชนิดทั้ง เอ็ม จี แอล ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียร์และเพื่อเกษตรกรเลี้ยงสัตว์มีหนึ่งชนิดคือ เอ็ม จี แอล ผงซุปเปอร์แต่ละชนิดจะมีค่าจัดส่งชนิดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับท่านพิสูจน์เองขอเชิญพิสูจน์ได้เพียงโทรฝากเสียงที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกษตรทีวีขอแนะนำเกษตรชีวภาพปลอดภัยด้วยนวัตกรรมจุลินทรีย์ เอ็ม จี แอล เพื่อลดละเลิกใช้สารพิษสารเคมีที่ปนเปื้อนในพืชผักสารชีวภาพบำรุงพืช เอ็ม จี แอล ฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโตของพืชใช้ได้ทุกฤดูกาลเหมาะกับพืชทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษชีวิตยืนยาวสารสกัดชีวภาพต้านลาแบคทีเรีย เอ็ม จี แอล ฝาน้ำเงินป้องกันและรักษาโรคพืชที่เกิดจากแบคทีเรียเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง มีฤทธิ์เป็นกรดสูงมีกลิ่นฉุนที่แมลงไม่ชอบยับยั้งไข่หนอนไม่ฟักเป็นตัวผงจุลินทรีย์ชีวภาพกำจัดเชื้อโรคในดินและน้ำ เอ็ม จี แอล ตราเคลียช่วยฟื้นฟูสภาพทรุดโทรมของต้นกล้าพืชและกำจัดเชื้อโรคในดินป้องกันและกำจัดแบคทีเรียในน้ำช่วยเร่งการย่อยสลายของเสียกำจัดกลิ่นกำจัดสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินแพลงก์ตอนลดปัญหารุนแรงของโรคในน้ำกำจัดแอมโมเนียไนไตรท์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วและขอแนะนำผงจุลินทรีย์ทดแทนสารเร่งสัตว์โตผงจุลินทรีย์ชีวภาพบำรุงสัตว์ เอ็ม จี แอล ตราซูเปอร์เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหารผลิตสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์และควบคุมเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารและเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่สัตว์ทำให้สัตว์โตเร็วลดโอกาสป่วยลดกลิ่นเหม็นได้อย่างดีแจกฟรีเพื่อเป็นโอกาสของเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนเพียงโทรมาฝากเสียงของท่านไว้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ บอกชื่อที่อยู่และบอกชนิดที่ต้องการทดลองเพื่อเกษตรกรปลูกพืชมีสามชนิดทั้ง เอ็ม จี แอล ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียและเพื่อเกษตรกรเลี้ยงสัตว์มีหนึ่งชนิดคือ เอ็ม จี แอล ผงซุปเปอร์แต่ละชนิดจะมีค่าจัดส่งชนิดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับท่านพิสูจน์เองขอเชิญพิสูจน์ได้เพียงโทรฝากเสียงที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกษตรทีวีขอแนะนำเกษตรชีวภาพปลอดภัยด้วยนวัตกรรมจุลินทรีย์ เอ็ม จี แอล เพื่อลดละเลิกใช้สารพิษสารเคมีที่ปนเปื้อนในพืชผักสารชีวภาพบำรุงพืช เอ็ม จี แอล ฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโตของพืชใช้ได้ทุกฤดูกาลเหมาะกับพืชทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษชีวิตยืนยาวสารสกัดชีวภาพต้านลาแบคทีเรีย เอ็ม จี แอล ฝาน้ำเงินป้องกันและรักษาโรคพืชที่เกิดจากแบคทีเรียเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมีฤทธิ์เป็นกรดสูงมีกลิ่นฉุนที่แมลงไม่ชอบยับยั้งไข่หนอนไม่ฟักเป็นตัวผงจุลินทรีย์ชีวภาพกำจัดเชื้อโรคในดินและน้ำ เอ็ม จี แอล ตราเคลียช่วยฟื้นฟูสภาพทรุดโทรมของต้นกล้าพืชและกำจัดเชื้อโรคในดินป้องกันและกำจัดแบคทีเรียในน้ำช่วยเร่งการย่อยสลายของเสียกำจัดกลิ่นกำจัดสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินแพลงก์ตอนลดปัญหารุนแรงของโรคในน้ำกำจัดแอมโมเนียไนไตรท์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วและขอแนะนำผงจุลินทรีย์ทดแทนสารเร่งสัตว์โตผงจุลินทรีย์ชีวภาพบำรุงสัตว์ เอ็ม จี แอล ตราซูเปอร์เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหารผลิตสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์และควบคุมเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารและเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่สัตว์ทำให้สัตว์โตเร็วลดโอกาสป่วยลดกลิ่นเหม็นได้อย่างดีแจกฟรีเพื่อเป็นโอกาสของเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนเพียงโทรมาฝากเสียงของท่านไว้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ บอกชื่อที่อยู่และบอกชนิดที่ต้องการทดลองเพื่อเกษตรกรปลูกพืชมีสามชนิดทั้ง เอ็ม จี แอล ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียร์และเพื่อเกษตรกรเลี้ยงสัตว์มีหนึ่งชนิดคือ เอ็ม จี แอล ผงซุปเปอร์แต่ละชนิดจะมีค่าจัดส่งชนิดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับท่านพิสูจน์เองขอเชิญพิสูจน์ได้เพียงโทรฝากเสียงที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกษตรทีวีขอแนะนำเกษตรชีวภาพปลอดภัยด้วยนวัตกรรมจุลินทรีย์ เอ็ม จี แอล เพื่อลดละเลิกใช้สารพิษสารเคมีที่ปนเปื้อนในพืชผักสารชีวภาพบำรุงพืช เอ็ม จี แอล ฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโตของพืชใช้ได้ทุกฤดูกาลเหมาะกับพืชทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษชีวิตยืนยาวสารสกัดชีวภาพต้านลาแบคทีเรีย เอ็ม จี แอล ฝาน้ำเงินป้องกันและรักษาโรคพืชที่เกิดจากแบคทีเรียเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมีฤทธิ์เป็นกรดสูงมีกลิ่นฉุนที่แมลงไม่ชอบยับยั้งไข่หนอนไม่ฟักเป็นตัวผงจุลินทรีย์ชีวภาพกำจัดเชื้อโรคในดินและน้ำ เอ็ม จี แอล ตราเคลียช่วยฟื้นฟูสภาพทรุดโทรมของต้นกล้าพืชและกำจัดเชื้อโรคในดินป้องกันและกำจัดแบคทีเรียในน้ำช่วยเร่งการย่อยสลายของเสียกำจัดกลิ่นกำจัดสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินแพลงก์ตอนลดปัญหารุนแรงของโรคในน้ำกำจัดแอมโมเนียไนไตรท์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วและขอแนะนำผงจุลินทรีย์ทดแทนสารเร่งสัตว์โตผงจุลินทรีย์ชีวภาพบำรุงสัตว์ เอ็ม จี แอล ตราซุปเปอร์เป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหารผลิตสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์และควบคุมเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารและเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่สัตว์ทำให้สัตว์โตเร็วลดโอกาสป่วยลดกลิ่นเหม็นได้อย่างดีแจกฟรีเพื่อเป็นโอกาสของเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนเพียงโทรมาฝากเสียงของท่านไว้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ บอกชื่อที่อยู่และบอกชนิดที่ต้องการทดลองเพื่อเกษตรกรปลูกพืชมีสามชนิดทั้ง เอ็ม จี แอล ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียร์และเพื่อเกษตรกรเลี้ยงสัตว์มีหนึ่งชนิดคือ เอ็ม จี แอล ผงซุปเปอร์แต่ละชนิดจะมีค่าจัดส่งชนิดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบ